ครั้งนี้ครับเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ ตกลงอินโดน่าจะโดนแบนนะครับ ทีนี้พวกเราก็คงจะห่วงเรื่องการนับคะแนนนะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะมีเหลือ สี่ใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
ก็ก็ทำให้จริงๆแล้วเขาเขามี ranking ที่การนับอยู่แล้วนะครับ อันดับสุดท้ายเนี่ยเขาจะตัดออกไปเลยนะครับ ถ้าถ้ามีกลุ่มไหนที่แบบว่าอย่างโดนแบนอย่างเงี้ยนะครับนะก็ คืออย่างที่บอกนะครับ เราเราก็ต้องเน้นในทุกเกมอยู่แล้ว นะครับ เป้าหมายเราต้องการชนะ ในบ้าน ให้หมด แล้วก็นอกบ้านก็อาจจะต้องไป ยื้อเสมอบ้าง หรือเอาชนะบ้างนะครับ แต่ต้องปิดประตูแพ้ <laughs> ถ้าเราจะต้อง qualify เข้าไปรอบต่อไปนะครับ ฉะนั้นด้วย ขวัญกำลังใจของน้องๆ แล้วก็การเตรียมความพร้อมตอนนี้ทุกคนก็มีสมาธินะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปล่อยกลับบ้านเลย ฉะนั้น เราก็แบ่งชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่ซีเกมแล้วใช่ไหมฉะนั้นซีเกมก็โอเคโค้ชโชก็ทำได้ดีนะครับ ได้หกแต้มแล้ว ฉะนั้น ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนชุดใหญ่เนี่ยก็เดี๋ยวเราอุ่นกับบาเรน เราก็คงจะเห็นน้ำเห็นเนื้อนะครับ ว่าเราสู้กับบาเรนได้ขนาดไหน เพราะเป็นการ พิสูจน์มาตรฐานอย่างที่บอกมาตรฐานอาเซียนกับมาตรฐานตะวันออกกลางเป็นยังไง เพราะว่าบาเรนเนี่ยเขาเล่นเอเชียนคัพ นะแล้วก็ ranking ดีกว่าเรา ฉะนั้นอยู่ดีเราจะขึ้นไปทัดเทียมกับเขาเนี่ย มันเหมาะสมไหมฉะนั้นผลงานเท่านั้นนะครับที่ที่เราเป็นพิสูจน์
สถิติเจอบาห์เรนอาจจะไม่